สวัสดีค่ะ นานา 365 Day ค่ะ คลิปนี้นะคะ ก็จะพาทุกคนไปชมต้นไม้ที่มีใบลายด่างกันค่ะ และก็ไม้ใบด่างนะคะ ที่น่าปลูกนั่นเอง ชนิดแรกนี้นะคะ ก็คือโพทะเลด่างค่ะ หรือว่าโพเจ็ดสีนะคะ เขาเนี่ยเป็นต้นไม้ทรงพุ่มกลมค่ะ โคนใบก็จะมีลักษณะเป็นรูปหัวใจ ขอบใบหยักฟันเลื่อยนะคะ เหมาะมากเลยค่ะ กับการที่จะปลูกในดินร่วน แล้วก็ยังสามารถระบายน้ำได้ดีด้วยนะคะ ยังสามารถทนดินเค็มได้ด้วยนะ ชอบแสงแดด แล้วก็ปลูกเป็นแนวบังลมริมทะเลได้ด้วยค่ะ ต้นต่อไปนะคะก็คือว่านถุงเงินถุงทองค่ะ เขาเป็นไม้ล้มลุกอายุหลายปีนะคะ ใต้ดินเนี่ยมีหัวคล้ายกับเผือกเลยค่ะ ส่วนใบก็จะเป็นรูปหัวใจนะคะ แผ่นใบจะกว้างค่ะ เขาชอบดินร่วนนะคะ แล้วก็แสงแดดรำไรด้วยนะ น้ำนี่ก็ต้องการปานกลางค่ะ สามารถปลูกริมน้ำได้นะคะ แล้วก็ยังมีความเชื่อด้วยว่าเป็นว่านเสน่ห์เมตตามหานิยมค่ะ ช่วยในเรื่องค้าขายแล้วก็เก็บเงินเก็บทองได้มากสมกับชื่อเลยค่ะ ส่วนต้นนี้นะคะ เขามีชื่อว่าขาไก่ด่างค่ะ ไม่ทราบว่าทุกคนเคยได้ยินกันหรือเปล่านะคะ เขาเป็นไม้พุ่มใบเดี่ยวรูปรีค่ะ ชอบน้ำปานกลางนะคะ แล้วก็แดดรำไรถึงแดดจัดด้วยค่ะ นิยมปลูกเป็นแถวตามแนวรั้วนะคะ จะมีความสวยงามมากๆเลยค่ะสำหรับชนิดนี้นะคะ มาถึงต้นที่มีชื่อว่าพลูงาช้างนะคะ ก็จะเป็นไม้ประดับที่มีลายสีขาวสลับเขียวค่ะ สามารถเลี้ยงได้นะคะ ในที่ร่มแดดรำไร ชอบอากาศที่เย็นๆนะคะ เป็นไม้ฟอกอากาศที่ช่วยดูดสารพิษได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ แล้วก็ยังเป็นไม้มงคลอีกด้วยนะคะ ชนิดต่อไปนะคะ เขามีชื่อว่าเงินไหลมาค่ะ ก็จะเป็นไม้เลื้อยใบเดียวนะคะ แล้วก็ชอบดินที่ชุ่มชื้นด้วย แสงแดดรำไรค่ะ เป็นไม้มงคลที่เชื่อกันว่าปลูกแล้วจะร่ำรวยนั่นเอง มีเงินใช้ไม่ขาดมือเลยทีเดียวนะคะสำหรับไม้ชนิดนี้ค่ะ ที่มีชื่อว่าเงินไหลมา ส่วนต้นนี้นะคะ มีชื่อว่าไอวี่ค่ะ เขาเป็นไม้เลื้อยเนื้ออ่อนขนาดเล็กนะคะ แล้วก็ชอบดินร่วนด้วยค่ะ ระบายน้ำได้ดี แล้วก็มีอินทรีย์วัตถุสูงด้วย แสงแดดเนี่ยก็ชอบแบบเต็มวันนะคะ ต้นต่อไปค่ะ เปปเปอร์โรเมียค่ะ หรือว่าเปปเปอร์หยกนะคะ เขาเป็นไม้เลื้อยใบหนาสีเขียวเข้มเลยค่ะ ผิวก็จะออกใบมันด้วยนะคะ เป็นต้นไม้ที่เลี้ยงง่ายค่ะ ปลูกได้ในแดดรำไร แล้วก็ชอบดินที่โปร่ง แล้วก็ระบายน้ำได้ดีนะคะ เป็นอีกหนึ่งไม้มงคลนะคะ ที่เชื่อกันว่าช่วยในเรื่องของความมั่งคั่งร่ำรวยนั่นเองนะคะ ต้นนี้นะคะก็คือบอนสีอีเหนาค่ะ เรียกได้ว่าเป็นราชินีแห่งไม้ใบนะคะ เพราะว่ามีการปลูกเลี้ยงกันมานานมากแล้วด้วย แล้วก็ยังปรับปรุงสายพันธุ์ให้มีลูกผสมใหม่ๆขึ้นมาแบบหลากหลายมากมายเลยนะคะ บอนสีอีเหนาเนี่ยเขาจะมีใบที่สีเขียว แล้วก็ลายขาวค่ะ ชอบดินที่ระบายน้ำแล้วก็อากาศดีนะคะ ต้องการน้ำมากด้วยนะคะ แล้วก็แสงแดดแค่พอรำไรเท่านั้นค่ะ และก็ยังเป็นไม้ฟอกอากาศได้อีกด้วยนะ มาถึงต้นสุดท้ายแล้วนะคะคล้าด่างขาวค่ะคล้าด่างขาวหรือว่าคล้าราชภัฏนะคะเป็นต้นไม้ที่มีใบด้านบนด่างแล้วก็เป็นสีขาวกระจายอยู่ทั่วใบค่ะส่วนด้านล่างของใบนะคะจะมีสีชมพูอมม่วงค่ะเป็นไม้ที่ชอบความชื้นมากนะคะแต่แสงแดดเนี่ยแค่พอรำไรก็สามารถปลูกในร่มได้แล้วค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็คือเป็นตัวอย่างของไม้ที่มีลวดลายที่สวยงามนะคะถ้าใครสนใจถูกใจยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ